ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ WKP Auto ช่องที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นเด็ดจากทั่วโลก วันนี้เรามีโอกาสพิเศษได้รีวิวกระบะรุ่นใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบเครื่องจักรอุตสาหกรรมเข้ากับความอเนกประสงค์ของรถกระบะสมัยใหม่ นี่คือ 2025 Caterpillar Pickup แบรนด์ที่เป็นตำนานด้านเครื่องจักรหนักระดับโลกได้นำ DNA อันทรงพลังมาสู่ตลาดรถกระบะผู้บริโภค และผลลัพธ์ก็คือรถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อทำงาน แต่ยังเพื่อสร้างความประทับใจในทุกมุมมอง เริ่มจากภายนอก 2025 Caterpillar Pickup มีเอกลักษณ์โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยสัดส่วนที่ทรงพลังและดีไซน์สไตล์อุตสาหกรรมที่ไม่เหมือนใคร ด้านหน้ามาพร้อมกันชนสีดำด้านขนาดใหญ่ ติดตั้งสเก็ตกันกระแทกพร้อมน็อตโชว์ความดุดัน และกระจังหน้าเอกลักษณ์ของ Caterpillar ในโทนสีเหลืองอุตสาหกรรมที่ทำให้นึกถึงเครื่องจักรรุ่นตำนานของแบรนด์ ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ดีไซน์โค้งเฉียบไปตามซุ้มล้อเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันและนูนกลางบอกใบ้ถึงพลังซ่อนอยู่ ภาพรวมด้านข้างสูงโปร่งด้วยระยะยกตัวถังมาก ล้ออัลลอยขนาดใหญ่กับยางออลเทอเรนและซุ้มล้อชัดเจนบ่งบอกถึงความพร้อมลุยทุกสภาพทาง ด้านหลังมากับกันชนสีดำด้านพร้อมขั้นบันไดในตัว ตะขอเกี่ยวลากจูง และไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัย ฝากระบะประทับโลโก้ Caterpillar ตัวโตบ่งบอกสายพันธุ์ชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Caterpillar จัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V8 เทอร์โบ 6.7 ลิตร ให้พละกำลังสูงถึง 500 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 1,100 นิวตันเมตร ทำให้พร้อมสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกงานหนัก ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองทั้งทางไกลและงานใช้แรงบิดต่ำ สำหรับคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมก็มีรุ่นไฮบริดดีเซลไฟฟ้าให้เลือก ช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังคงพลังการทำงานไว้ครบ ตัวแชสซีใช้เทคโนโลยีโครงเหล็กเกรดอุตสาหกรรมของ Caterpillar เพื่อความแข็งแรงทนทานสูงสุดบนถนนให้ความรู้สึกนุ่มนวลเกินคาดด้วยระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Damper ที่บาลานซ์ระหว่างความสบายและการยึดเกาะทาง ส่วนการลุยออฟโรดก็ไม่เป็นรองใครด้วยดิฟล็อกหลัง ระบบเกียร์ต่ำและระบบควบคุมการยึดเกาะขั้นสูง ไม่ว่าจะลากเครื่องจักรหนักหรือปีนเส้นทางโหด รถคันนี้ก็เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารยังคงความแข็งแกร่ง แต่ผสมผสานกับความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มสัมผัสผสมอลูมิเนียมสไตล์อุตสาหกรรม ให้ความรู้สึกทั้งพรีเมียมและพร้อมลุย จอทัชสกรีนขนาด 14 นิ้วควบคุมได้ตั้งแต่นำทางไปจนถึงตั้งค่ารถ ขณะที่หน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับแสดงข้อมูลได้ตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสมรรถนะการลากจูงหรือการลุยออฟโรดพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายตัดสีพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน เบาะนั่งขนาดใหญ่รองรับสรีระเลือกได้ทั้งแบบผ้าทนทานสำหรับรุ่นเน้นทำงาน หรือแบบหนังพรีเมียมพร้อมระบบอุ่น ระบายอากาศ และนวดสำหรับรุ่นสูงสุดที่เก็บของมีให้เพียบทั้งช่องข้างประตูคอนโซลกลางขนาดใหญ่และช่องใต้เบาะหลังด้านเทคโนโลยีรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายชุดเครื่องเสียงพรีเมียม 12 ลำโพงแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต USB-C ห่อลายจุดระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Cruise Control แบบแปรผันระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษาช่องทาง และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมโหมดช่วยต่อพ่วงลาก ด้านราคา 2025 Caterpillar Pickup ถูกวางตัวเป็นกระบะ Heavy Duty ระดับพรีเมียมรุ่นพื้นฐานที่เน้นทำงานเริ่มต้นราว 2.35 ล้านบาท รุ่นกลางที่เพิ่มความสบายและเทคโนโลยีจะอยู่ระหว่าง 2.7 ถึง 3.05 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปสุดพร้อมทุกออปชันและเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าจะอยู่ราว 3.4 ล้านบาท แม้จะไม่ใช่รถกระบะราคาถูกแต่คุณจะได้คุณภาพการประกอบระดับตำนาน วิศวกรรมเกรดอุตสาหกรรม และสมรรถนะที่พร้อมรับทั้งงานหนักและการขับใช้งานประจำวัน โดยรวมแล้ว 2025 Caterpillar Pickup ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง Caterpillar นำประสบการณ์กว่าศตวรรษในการสร้างเครื่องจักรที่ทนทานที่สุดในโลกมาสู่ถนนสาธารณะ พร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นสมรรถนะทรงพลังภายในพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่สุดแห่งพลัง ความทนทานและความอเนกประสงค์ไม่ว่าคุณจะลากเครื่องจักรออกผจญภัยในป่าหรือแค่ต้องการรถกระบะที่แตกต่างจากทุกคันบนถนน Caterpillar คันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ และนี่คือการรีวิวของวันนี้จาก WKP Auto ถ้าคุณชอบการเจาะลึกรถยนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เรามีรถรุ่นน่าสนใจอีกมากรอให้คุณได้ชมกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า